ผู้หญิงคนหนึ่งเพิ่งรู้ว่าในห้องข้างๆของอพาร์ตเมนต์ของเธอนั้น มีมัมมี่ที่นั่งอยู่บนเก้าอี้มานานถึง 6 ปีเรื่องนี้เนี่ยเกิดขึ้นในช่วง Y2K กับอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งของเมืองทูล่าตอนกลางของรัสเซีย ชายคนหนึ่งที่มีชื่อว่าวลาดิเมียร์ เลเดเนฟได้เช่าห้องอยู่ในอพาร์ตเมนต์คนเดียว แต่อยู่ๆในช่วงต้นปี 2000 ครับเขาก็หายตัวไปอย่างลึกลับ เพื่อนบ้านที่อยู่ในอพาร์ตเมนต์เดียวกันเนี่ยต่างก็พากันคิดว่าเขาน่าจะถูกจับแล้วก็อยู่ในห้องขังด้วยคดีลักเล็กขโมยน้อย ตลอดระยะเวลา 6 ปีเนี่ยไม่มีใครพบเห็นเขาอีกเลยครับ จนผู้คนเนี่ยก็เริ่มลืมเขาไปแล้วก็คิดว่าเขาเนี่ยน่าจะถูกปล่อยตัวออกมาแล้วก็กลับไปอยู่ที่บ้านนอก แต่ว่าในที่สุดครับเมื่อเจ้าของอพาร์ตเมนต์นั้นเริ่มทำการตรวจสอบห้องพักที่ขาดการติดต่อกับผู้เช่าเป็นระยะเวลายาวนาน พอเปิดประตูห้องเช่าเข้าไปเนี่ยพวกเขาก็ต้องช็อกกันทั้งอพาร์ตเมนต์เลยครับ พวกเขาพบว่านายวลาดิเมียร์ เลเดเนฟเนี่ยยังคงนั่งอยู่บนเก้าอี้ในห้องครัวในอพาร์ตเมนต์นั้นตลอดระยะเวลา 6 ปีที่ผ่านมาในสภาพมัมมี่ครับ